สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องการคัดตัวนักกีฬาหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้เกิดประเด็นดราม่ากระแสแบบหนักหน่วงมากเลยนะคะ แอดเป็นเพียงผู้นำข่าวสารมาเล่าสู่ทุกคนทราบนะคะ เรามาสรุปกันคร่าวๆสั้นๆกันนะคะ พูดได้ว่าสำนักข่าวหลายสำนัก รวมไปถึงสำนักข่าวช่องใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่โพสต์ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องมันเกิดที่ว่านักกีฬาบางส่วนนะคะ ไม่ใช่นักกีฬาคนเดียวนะคะ โพสต์เหมือนประมาณว่าโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวเหมือนตัดพ้อ ชาวเน็ตนะคะก็เชื่อมโยงไปกันนะคะว่านักกีฬาตัดพ้อในการที่จะคัดเลือกตัวนักกีฬาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการคัดเลือกนักกีฬาจะประกาศแล้วนะคะ ที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ตอนนี้แคมป์เก็บตัวทีมชาติที่ทั้งโค้ชและสตาฟโค้ชเรียกเข้าไปในแคมป์ที่ฝึกซ้อมกันอย่างยาวนานนะคะ มี 25 คน จะต้องคัดตัวให้เหลือเพียง 14 หรือ 15 คน แต่ลักษณะจะลงได้เพียง 14 คนนะคะ จะส่งรายชื่อแต่ละสนามได้เพียง 14 คนเท่านั้น จะเอาไปเกินก็ได้นะคะ เพื่อแบ่งไปแข่งขันในสนามที่ 2 ก็ได้ แต่แอดคาดว่าน่าจะเกินนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็เกินมา 1 คน เป็น 15 คนเท่านั้น รายชื่อที่ส่งเข้าแก๊งทีมชาติในรอบแรก ที่ฝึกซ้อมกันทั้ง 25 คน ต้องพูดได้เลยนะคะว่ามีรายชื่อที่น่าสนใจหลายรายชื่อนะคะ รายชื่อดาวรุ่งก็หลายคนนะคะ มาประมาณ 4-5 คนเลยนะคะ ก็น่าสนใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องมีการคัดตัวเหลือแค่ 14 คนรอบไฟนอลนะคะ ในการแข่งขันแต่ละสนาม พอมันใกล้จะเข้ามาในช่วงที่จะออกเดินทางในวันที่ 27 นะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง พอนักกีฬาบางส่วนได้มาอัพอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเอง ในเชิงที่เหมือนเศร้าในเชิงตัดพ้อนะคะ หลายคนก็คิดไปเลยว่า เฮ้ยมันใกล้ช่วงคัดตัวนักกีฬาแล้ว นักกีฬาโพสต์ตัดพ้อเรื่องนี้หรือเปล่านะ เรามาชมกันนะคะว่าโพสต์ตัดพ้อมีคำว่าอะไรบ้าง แก่วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าไม่มาแล้วนะ เพราะเล่นไม่ไหวแล้ว แก่อีกประโยคนึงก็แค่เสียความรู้สึก อีกประโยคนึงเสียความรู้สึกมากกว่าเสียใจ ความรู้สึกตอนนี้อีกประโยคนึงคะแนนไม่เด่นเม้นวีว่า พอข้อความเหล่านี้นะคะ มีเจ้าตัวบางส่วน เจ้าตัวบางคนได้ออกมาพูดแล้วนะคะ ว่าที่จริงไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับสมาคม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการคัดเลือกนักกีฬาอะไรเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ พอมาโพสต์ในที่สาธารณะนะคะ มันก็ย่อมเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่นักกีฬาน่าจะเจอกันมาโดยปกติแล้วนะคะ ทางนี้เจ้าตัวบางส่วนนะคะ ก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่เกี่ยวกับทางสมาคมนะคะ และเจ้าตัวหลายคนที่โพสต์เหล่านี้ก็ได้ลบโพสต์ไปเรียบร้อย ทั้งนี้นะคะทางด้านนักกีฬาเองนะคะ ในการคัดเลือกตัวนักกีฬานะคะ คือแอดก็ต้องรู้สึกว่าทางโค้ชและสตาฟโค้ชอยู่ใกล้ชิดนักกีฬาทั้ง 25 คน ในการคัดเลือกทีมชาติณเวลานี้นะคะ ทางแม่กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะคะ ก็ได้ออกมาพูดว่าเราดูแลนักกีฬาทุกคนตั้งแต่ซ้อมอยู่ในแคมป์เลยนะคะ คือใครพอที่จะมีประโยชน์ให้แก่ทีม จะทำให้ทีมมีความสมบูรณ์แบบ น่าคิดมากที่สุดต้องเลือกคนนั้น คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะเกมที่เราจะไปแข่ง มันเป็นเกมระดับโลก มันเป็นเกมที่เก็บคะแนนให้กับประเทศของตนเอง ประเทศไทยซึ่งการเก็บคะแนนเหล่านี้มีผลต่อการคัดเลือกโอลิมปิกทั้งสิ้น ดังนั้นนะคะ ทุกคนรู้ดีที่สุดว่า ใครพอที่จะมีประสบการณ์มากที่สุดแล้ว ใครที่จะเข้าขากันได้ดีมากที่สุดนะคะ ที่จะนำไปแข่งขัน 14 คนในแต่ละลักษณะเนี่ย แอดรู้สึกว่าทางโค้ชใกล้ชิดกับนักกีฬามากที่สุด ทุกคนก็น่าจะเห็นความเหมาะสมที่สุดในการคัดตัวนักกีฬา 14 คน และแอดก็รู้สึกว่ามันคือความสามารถที่จะเอาออกมาให้โค้ชเห็นเลยจริงๆนะคะ ทั้งนี้มันก็มีสถิติร่วมด้วยนะคะทุกคน ทั้งสมรรถภาพทางร่างกายมีความฟิตพร้อมแค่ไหน ยืนยาวได้มากแค่ไหน มีสถิติมาหมดเลยนะคะ ในการคัดเลือกตัวแต่ละคน และที่หลายๆ คนบอกว่าเฮ้ยทำไมเราเห็นรายชื่อ 7 นักตบตัวหลักอยู่ตลอดเวลาเลยทำไมไม่เปลี่ยนคน คือพวกเขาสั่งสมประสบการณ์มามากสนามจริงๆ อันนี้พูดเลยว่ายังไงตัวหลักก็คือตัวหลักนะคะทุกคน เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากจริงๆ ขาแก่นต้องบอกว่าก้านสนาม ก้านความรู้ ก้านเทคนิค การกลยุทธ์ต่างๆมามาก ยังไงตัวหลักก็มีประสบการณ์มากจริงๆนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักทั้ง 7 คนนี้ก็ต้องมาแทนตัวหลักให้ได้นะคะ ดังนั้นก็เรียกได้ว่าต้องเก่งต้องมีความสามารถ ต้องมีประโยชน์ให้กับทีมให้มากที่สุดจริงๆนะคะ ถึงจะนำไปเป็น 14 คนของแต่ละสนามได้ เราเอาผู้เล่นไปเพื่อชนะในแต่ละแมตช์แต่ละทีมนะคะทุกคน ในรายการระดับโลกแบบนี้ พูดเลยว่ายังไงคนก็หวังให้ชนะแต่ละแมตช์แต่ละทีมให้ได้มากที่สุดอยู่แล้ว สมมุติถ้ามีเส้นสายไปจริงๆ แต่ไปยืนขาตายหรือว่าไปยืนแบบไม่สามารถช่วยทีมได้มากจริงๆ โค้ชก็ไม่นำไปนะคะ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดทุกปี คงต้องนำผู้เล่นที่มีความสามารถช่วยทีมได้ให้มากที่สุดไปแข่งในแต่ละสนาม ประโยชน์ที่ว่าเราต้องนำผู้เล่นคนที่เข้ากับระบบทีมเราได้จริงๆ ได้มากที่สุดไปแข่งในแต่ละสนาม อย่างที่แอดบอกเสมอนะคะ การแข่งขันปีนี้สำคัญมากถึงมากที่สุด เป็นการเก็บคะแนนที่พ่วงไปถึงความหวังของนักกีฬาสูงสุด นั่นก็คือการไปโอลิมปิก มันพ่วงคะแนนกันไปนะคะ ดังนั้นผู้เล่นที่โหดนำไปแข่งขันเนี่ย แต่ละสนามเนี่ยต้องช่วยทีมให้ได้มากจริงๆนะคะ ก็เข้าขากับนักกีฬาตัวหลัก ต้องมองตาแล้วรู้ใจอ่ะพูดแบบนี้เลย รายชื่อที่จะออกมา 14 คนสุดท้ายนะคะ เป็นรายชื่อที่คัดมาแบบสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ คือคัดมาว่าช่วยทีมได้จริงๆนะคะ อย่างที่บอกเหมาะสมแล้วนะคะ 14 รายชื่อที่โค้ชกำลังจะประกาศ ซึ่งรายชื่อ 14 คนนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ทุกสนามนะคะ แอดพูดเลยนะคะ เพราะทาง FIVB ให้โควต้าสนามละ 14 คนนะคะ แต่ก็เชื่อว่า 14 คนแรกของเราจะยิงยาว 2 สนามติดเหมือนปีที่แล้ว ถ้าไม่ติดโควิดนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของประเด็นดราม่ากระแสที่เกิดขึ้นนะคะ ในการโพสต์ของนักกีฬาในแพลตฟอร์มส่วนตัวนะคะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลเอามาตีความกันนะคะ รวมถึงสำนักข่าวชื่อดังใหญ่ๆ ก็เอาไปลงข่าวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น แอดรู้สึกว่าเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของโค้ชและสตาฟโค้ชนะคะ เพราะพวกเขาอยู่ใกล้ชิดนักกีฬามากที่สุดจริงๆ และเชื่อว่าโค้ชต้องเลือกผู้เล่นที่ช่วยทีมได้มากที่สุด เพราะปีนี้สำคัญจริงๆ ยังไงนักกีฬาทุกคนที่นำไปแข่งขันในแต่ละสนามต้องมีประโยชน์และช่วยทีมได้นะคะ แอดเชื่อแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าก็รอดูนะคะว่า 14 ผู้เล่นที่จะนำทัพไปตบในรายการ VNL 2023 นี้ เก็บคะแนนอันดับโลกพ่วงไปถึงการคัดเลือกโอลิมปิกจะเป็นใครนะคะ กดติดตามช่องไว้นะคะ แอดจะนำข่าวสารมาเล่าให้ฟังนะคะ แอดก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ